สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน และวันนี้เรานำพา คุณผู้ชมทุกท่านมา
วิ่งไปเลย
การวอลแคลนกันอีกครั้ง และอีกหลายๆครั้ง กูเบื่อ
คนได้เลยจะกระทืบผม
พูดเป็นร้อยรอบแล้วมึงอ่ะ
ไอ้หลัก
กี่ EP แล้ว
มีตัดหนึ่งดมระเบิดตายอีกหนึ่งสาวน้อย บัดซบ
คือหนูยิงอีกตัวหนึ่งนะเว้ย
มึงโดดลงหม้อต้มไปทั้งคู่เลยชิบหาย
เคาน์เตอร์ครับ
นีมช้า ช้าหน่อย
เออกูรู้กูไม่บุก
บีตัวค่ะ
สองตัว
ไม่แทง
เขาวางระเบิดอยู่
มันจะแตกทีละลูก
ว้าย
L ตัวค่ะ
ไอ้ฝักว้าย
อยู่หลังเออยู่หลังเอ
รอ
เชี่ยนี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในเอ
ผมว่ามันลาก
เชื่อมตัวค่ะ
เอ
เคาน์เตอร์ A ตาย
L ตัวหนึ่ง
อีอีอี
เยอะ
สองตัว
เงียบดิไปฟังเสียงแล้ว
เคาน์เตอร์ว่ะ ได้ยิงทะลุเนาะ
เอ้ยเงียบ สมาธิมึงดีมากเนี่ยมึงไม่ดันมาเนี่ย
มันอยู่เคาน์เตอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ข้างหลังไม่ดันมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูรออยู่เนี่ย
มึงถือคิดหรืออักวะ
ถือซีไฟอยู่
ตายแล้วตัวนึง
โอ้ เยอะ
ไปบีเคลียร์
เอาเลยเลย
อยู่เอตัวหนึ่ง
สมาธิมึงมันคงมากบีเคลียร์แตกดังป๊อกเลยเหี้ยบีเคลียร์เข้าเลยดิ
โอ้พี่
อ้าวหายไปไหนอ่ะ อ้าวเหี้ยยิงเพื่อน
ยิงกูอีกไอ้สัตว์
เฮ้ยวาง
วางเองวางเอง
ห้องกลาง
ไปแล้ว
หน้าเอตัว
ไอ้เหี้ยจุดวางกูไม่ทันละกูหนีไม่ทันละ แม่งเง่า
สวยครับ
รู้จักใช้เพื่อนให้เป็นเหยื่อล่อให้ถูกต้องนะครับคุณผู้ชม
วายไปเหี้ย
ด่ากูทำไมกูนั่นรัก กูรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องตายอย่างไรประโยชน์ด้วยโอ้ย ปากกาตำนิ้ว
มึงไม่มีสิทธิ์พูดกูอยู่ที่หนึ่ง
มึงต้องคงต้องตายอย่างไร้ประโยชน์กูก็เลยใช้มึงเป็นเหยื่อล่อ
มึงอยากตายเพราะถังมาไป
ฮะ เดี๋ยวกูหักค่าขนมนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
โก
มีเสาลม
เดี๋ยวพ่อก็ไม่ไปรับลูกหรอก
โอ้ยเหี้ย
ไอ้โกะแตกไอ้สัตว์
ที่มีโดนระเบิดค่ะ
ดีมันดี
เฮ้ยตายป่าวะ ลองปิดให้หน่อย
พี่วางตัวหนึ่งเอาให้พี่หน่อย
ร็อกแอนโล
ตายแล้วค่ะ
โอ้ชิตชิตชิตอ้าวสะบัดแตกเฉย
ห้องไม้ขึ้นห้องไม้ขึ้น
เฮ้ย come on
อยู่เออยู่เอ
is this ข้าวต้มมัด
เหนียวไก่
ออกมากินเร็วไอ้หนู
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
เวลาเป็นออกอะ
ห้องไม้ค่ะ
ยิงของกูทำไมตาย ทำไมตัวเจ็บ
กระต่าย
ทำไมตัวเจ็บ
ค่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้กิ๊กกระต่าย
เขาเรียกว่าใช้
เขาเรียกใช้เพื่อนล่อ
แย่มากเลยกิ๊กกระต่ายจะฆ่าผมอีกรอบแรกแล้วพี่
กระต่ายยิงซีไฟกูเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
มันเปล่า
นั่นน่ะซีไฟกูมึงได้ยิงหรือเปล่าหน้าประตู
โอ้ระวังนะ
ไม่ค่ะไม่ได้ยิง
อย่างนี้นี่เอง
กองซีกองซี
หนูว่าพี่ปอนนะพี่ปอน
บ้า
ถังเขียวหนึ่งไอ้สัตว์
ที่วางตัวนึง
โดนระเบิดค่ะ
เออ
หลุมตัว
ตัว
เดี๋ยวตายไหม
สองตัวเอสองตัว
ตัวเราดิ ล็อกเอาไว้
ที่วางค่ะ ถังเขียว
แต่ไม่ ถังเขียวแต่ไม่ดิเอาไอ้สัตว์หลังกลางมาไอ้เชี่ยอุ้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 ยกูทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวกลางมากลางก็มา โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวสมาธิกูกระเจิงแล้ว โอเคกูรอดตายเหี้ยเลือดเหลือหนึ่ง
ที่วางบีค่ะ
เอาไม่
หลังเอเอาให้อยู่หน่อย
พีกัญชาแค่เป็นสกิดคนเจ้า
หน้าตาม
ไอ้ควาย
โชคร้ายสัตว์
วิ่งเข้ามา
มาเอค่ะ
วิ่งตัว ไปมาเคลียร์แล้ว3 ปี3ตัว
อ้าวเหี้ย
สองตัว
ผมเจ็บนะผมเหลือหนึ่งนะ
ตั้งหลังมา
โอ้
ดีมไล่ดีมจะยืนเปิดมุมทำไม ตายเป็นตาชีดีกับมึง ไอ้เหี้ย มึงยืนเปิดมุมทำเหี้ยอะไรทำไมมึงไม่ไล่มันไป ฮะ หาโค้งไอ้สัตว์มึงยืนเปิดมุมยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่ทะลัก
ไม่โง่
โอ้นี่ขนาดไม่โง่แล้วเนี่ย
มึงโง่มึงโดนหน้าต่างยิงตาย
โอ้เลือดกูเหลือเยอะมากเลยกินเหลือเป็นล้าน
ดันเมื่อกี้ ใส่เอแล้ว
โอ้ได้โดนเบิด
แล้วกู
กลางหนึ่งตัว
เอกลับเข้าไปเรามี
ถังเขียวหนึ่งตัว
ลาบิโดบาลาแบมบึมบึมบัมบุมบุม
เคาน์เตอร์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 
หลุมตัวหนึ่งก็ได้
กูว่าไปตาย
หลุมบี
เจ้า
ปิ๊บ
ใช่เดี๋ยวใบก็ตาย
บนหัวตายอ่ะ
ท่านสังเกตนิ้วกูนะเวลายิง
หลุมบี
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นอะไรป่ะ ไม่ได้ย้ำ
วางมีค่ะ
เฮ้ยกลางออก
ๆจะดูเป้าดูนะ
กลางกลับไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หลุมมีตัว
ที่วางที่วาง
แช่ป่ะ ใช่กดแช่ป่ะ
กดแช่แล้วก็ยกปล่อยยกปล่อยโดนหนึ่งจุดวาง
จะให้เข้าหน้าเอไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปพี่ L กับพี่ดีกว่า
กระสุนเหลือ2 magazine
ค่ะ
ไม่ค่อย work ละ
เหลือ2 magazine 40 นัด
อยู่หน้าเอ
หน้าเอ
อ่ะเอ
จุดวาง
ใน
มึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตาย
ก็โบยมันนะ
วาง
วางเลย
วาง มาฟังเสียงกันเถอะ
ชัดเจน
ปึ้งกลายเป็นซาชิมิซะปลาชวิง
ถังตัวเอง
วิ่ง
โดนแน่
แปลกนะ
มาแล้ว3ไอ้สัตว์เสือกมาไกลไอ้ช้างอึบ
ไอ้ช่าง
นี่ไงพี่รวดเร็วรวดเร็วแบบมั่นใจอะ
อ๋อกูโดนเฟิร์สตลอด
เยี่ยย่องมาด้วยนะ
กูได้ยินเสียงแล้วแหละแต่ว่าแม่งมาไกลนึกว่าจะมามุมล่างดดด
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
วาย
โลค่ะ
กูแค่ตกใจเฉย
หมดไปแล้วหมดไปแล้ว
ทางเขียว
ๆทำไมต้องร้องวีดวายดิมี่
ระเบิดโถ
ไม่รู้มึงไหมเนี่ย
ห้องไม้ระวังนะ
โอ้กูเหลือ36นะ บอสสองตัวบอสสองตัว เจ็บมาก
โค้ง
สองตัว
สองตัว
ระเบิด
กดแค่โดนหน้าตัวเองไอ้สัส
เดี๋ยวไก่
หน้าเด้ง
นึกเอมีเหรอไหนวะ
L ตุ๋ย
L L
B สองตัว B สองตัว
มีเมื่อกี้มันโดนระเบิดอยู่
ต้องทำแล้ว B สองตัวไม่ทันละ
มีสองตัว โกะจะรอแตกเล็กไอ้เจี๊ยมาเลย
ตายตายวางเอนะ
หน้ามีตัวหน้ามีตัว
เจ็บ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 แล้ว
ดี หลังไม่มีวาง
หลัง
ไอ้เขาย่องเหรอผมที่เสียงย่อง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
กูแค่ยิงเช็คเฉย
อ้าวเมื่อกี้กูไม่ได้เห็นตัวมันเหรอวะ
ๆเฮ้ยพี่หลังหลังหลัง
มาหลังมา
ได้ยินเสียงย่อง
เออกูว่ายิงเสียงย่องนึกว่าเสียงย่องตัวเอง
กูว่ากูเห็นตัวมันอยู่
เอ็ม L ดิ
ชีสกอร์
กระต่ายถือปืนนะ
โคตรเซ็งที่ยิงหน้ากาก
พี่ปาเปิด
ปล่อยที่ไหน ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ปืนนะถือปืนนะถือปืน
มุบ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 
ระเบิดค่ะระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดได้อย่าโดนระเบิดตาย
เวน
สองห้าสองห้า
อ๋อเหี้ยนักหนา
ระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
บอลกูยกไปยาวแล้ว
คนนึงก็ปาควันแล้วก็วิ่งไปดิ
กลางขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้น
กลางขึ้นโว้ย
พี่วางสองตัว
L L
อึ๊ดแตก
ไอ้
ไอ้กูวิ่งหลงมาละ
ตายมันเง่าว่ะ
โอ้ยถังเขียวถังเขียวถังเขียว
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้โก้
เดินเดี๋ยวเข้าห้องใหม่ฮะ
อ่ะ
E-Sport ก็มา
หลัง
ขึ้น
ไม้ขึ้นหนึ่งไม้จะขึ้นหนึ่ง ไม้ขึ้นเจ็บเจ็บเจ็บ
ดีไม่เอาหน่าไม่เอาหน่าเพื่อน ดีมเดี๋ยวหลังก็ลอยตูดแตกหรอกเฮ้ยทำไมไม่
แล้วมันเห็นกูอ่ะ
โอ้ยเฮียไปเล่เนี่ยมองเห็น
แอะ
จะเรียกกันอะไรวะ
ทำดี ไททันอยากย้ายแคนใจจะขาด
จะย้ายมาบาสเกตบอล
ไททันมันอยากย้ายแคนจนตัวสั่นแล้วหรือไม่
ได้ไหม
ตรงนี้มันเปลี่ยนสีได้ปะ
ไม่ได้
มันมีหมวกเช็คซีไฟ
เชิญออกเลยไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมนึกว่ามันเปลี่ยนสีได้
เชิญออกเลยไหม
เชิญออกทำไมอ่ะ
เชิญไอ้ท่านออกไง
เชิญออกเลยเชิญท่านออกเลยเห็นด้วยโหวตบวกหนึ่ง
เฮียยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอาสัตว์ น้ำแดกพวกมึงนะ เงียบ
กูจะต้อง ทำให้ตัวเองอัพเวล2ให้ได้ เมื่อกี้83แล้ว
ชาติหน้าก็ไม่ได้หรอกพี่ดีผมพนันเลย
เป้าหมายสูงส่ง
สัตว์ เลือกมึงมาจากไหนเนี่ย
ยามา
นี่แน่
ยามา
ตัวเที่ยวบินไปกระซับบินทันที
ดันยาวดันยาวหน่อยเดี๋ยวดันยาวดิ
กูลองตามต้น
นี่มันบัตรเชิญไม่คาดฝันนี่หว่า
นี่มันคืออะไรนี่
มีไหมปอน
กระต่ายกันยาวอยู่ใช่ปะ
ไอ้หน้า L หน้า L หน้า L
ดูอยู่
เป็นไงเป็นไง
ตายหนึ่ง
กูว่าไม่เหลือให้กูยิงแน่เลย
กลางหนึ่งตัว
เชื่อม
โอ้เช็ดกลางหนึ่งตัว
ต้องถอยแล้วนะปอน
แต่มาดูจิมมี่กันดีกว่านะฮะ สาวน้อยและสมองประจำแคลน
เอาไงเอามาเนี่ย
สวยใสไร้สมอง
สวยใสไร้สมองได้ยิง
โหดยิงแน่เลย
กดไลค์แล้ว
ดันไปเลยดันไปเลยปั๊มเดทปั๊มเดท เลย
กู reload อยู่นะ
reload
มันเหลือตั้ง1 2 3ตัว คุยตกใจ
ปุ้งถังแตก ดิม
กลางสองกลางสอง
ตายหนึ่งแล้ว อ้าว
เรียบร้อย
เนี่ยดันยาวอีกรอบ
ดีหมดเลย
กูจะ
ไอ้ท่านสองเย่
50
ผมดูดาบ
แคปรูปไว้ด้วยนะตอนยิง
เหลือให้กูด้วยนะกูไม่ได้แคปตอน
50เลยเหรอใช้สกอร์เท่าไหร่วะรีเควส2อ่ะ10ตัวนี่หว่า
ผมเวล2แล้ว
เมื่อกี้กู83ไง เฮ้ยหลังเอมาแล้วหลังเอเข้าหนึ่งเคเข้าอีกหนึ่ง
เอ้ยมันเข้ามาแล้ว
สองหลังเอ
เอหมด
เชื่อมกัน
เก็บแต้มลูกเก็บแต้ม
ไอ้เหี้ยเราเข้าไปยังไงเนี่ยไอ้สัตว์จะพึ่งแกอย่า
ไอ้เหี้ยทำไม งงเลยกู มันโยนแล้วคาบอ่ะแล้วก็ตายอ่ะ
คาบไปคาบมา บอกไปคาบมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย
ดีมต้องยิงอีก6ตัวเอ้ยใช่เหรออีก5ตัว
เป็นเลเวลเท่าไหร่
เพื่อสู่เลเวล2
เชื่อเมย์ตัวนึงเชื่อเมย์ตาย
ไม่มีว่ะเสียงได้เอาไม่มี
กูว่ากูไม่ได้ยินแล้ว
ตัวค่ะ
แปะ
เก็บแต้มเนี่ยเก็บแต้มเร็ว
ต้องจำกัดศัตรูทิ้ง
ไอ้เหี้ยปอนตกใจ
กำจัดศัตรูทิ้ง
ที่ขาด2ตัว
อยู่บ้านมันอยู่บ้านมันอยู่บ้าน
เด็กเฮียเล่น
มึงจะทำอะไรดีม
มันอยู่บ้านเยอะพี่
บ้านมาเลยไม่
ดมตามดมตูดดีมดมตูดหน่อย ดมตูดหน่อย
รักกันปานจะแหกวัน
ดมตูดหน่อย
แต่พี่ผม
ดมตูด
ได้
ไอ้สัตว์
โอ้ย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 
ตายแน่ไป
ว้ายโอ้ยหมวกหลุดหมวกหลุดหมวกฉันหลุด
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
กูช่วยยิงแล้วดิพี่
แอมบ้าน
ไว้ห่างไว้ไว้ห่างไว้
ไอ้สัตว์โดดติดหาพ่อ
ไรซึ่งผม
เลยหนู
เขาจะเดินมาไหมอ่ะ
ไม่น่ามันเล่น
โอ้ my god damn it shit
ได้ว่าไปยาว
อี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 
นิ้วพี่รัวมากอะจังหวะเวลา
เออชาวลมครับ
ทำไมนะ
นิ้วมันรัวมาก
แต่ก็กดค้างนะ
อักมันแบบ เล่นได้หลายหลากสไตล์อะเพราะกระสุนมันตรงจะ
ขว้างระเบิดไปเลี้ยว
จะย้ำก็ได้
Come on man ดูนะท่าน
ได้หลายแบบเลย
ไอ้เหี้ยกูเหลือ0ตัวแล้วเนี่ย
ไหลไหลเลยไอ้ก็
ว้าโอ้โดดข้ามมาเฮียบันไดหน้าไอ้สัตว์
เจ็บเจ็บ
เรียบร้อย
แล้วเนี่ย
สาวน้อยรอบที่แล้วได้กี่ตัว
0
6-0ว่ะ
อะไรนะเท่าไหร่นะ
รอบที่แล้ว
ติดลบระนาวแน่เลย
เท่าไหร่อ่ะลืม
อ้าวแล้วอดเลย
ก็แย่แล้ว
แย่แล้ว
หนูแคบไว้หนูแคบไว้
อุย
เสียใจด้วยค่ะ
มันเกิดเดินมาก่อน
เอโล่งนะ
เก็บไปต้องไป
กูไปช่วยไบร์ทดีกว่า ไปกูมาช่วยแล้ว
โอ้ yes
บักจุดขาได้ด้วย
ไปกูมาช่วยแล้ว
เฮ้ยโดนถังตายได้นะต้มเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
ได้
เสียดาย
ไปตาย
อยู่ข้างบน มุมมันมุมไหนกันแน่วะ
อยู่บนบ้านไอ้เหี้ย ออกไปเลยไป
ออกไปเลย
เอ้ย
วิ่งตก
โดนล่า
บ้านตัวสุดท้ายค่ะบ้านบ้านบ้าน คนบ้านอะ
เย้
โดนแย่งแล้ว
เย้ กูเหลือตัวเดียวอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อไหร่กูจะโอ้ยมึงแพ้ดี
เอ้า มาแบบไอ้เฟิร์สอีกคนแล้วสัส
ฮะ
เฮ้ยมึงแพ้ดีจะยิงต่อไอ้เหี้ย
กูแม่งไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยเอ้ยจะเข้าบ้านดำแมวอะไรวะเนี่ย
เกิดบนซ้ายตอน
ไอ้สัส
ใจไม่สู้ไงพี่
คนนิ่มและแทงจัง
บ้าน
โอ้
โอ้โห
บ้าน
เชี่ยนึกว่าเสียงลาย
ว้าย ดมหาพ่อ
มีตัวค่ะ
อ๋อบนบ้านเป็น
สาวน้อย เจ้าต้องช่วยเราแหละ เราจะตายแล้วสาวน้อยมันมาแล้วเงี้
ไม่เอา
เงี้สาวน้อยช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย
มันตายปล่อย
ไอ้เหี้ย
มันเห็นหลังรูนั้นเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นกูก้าวมาข้างหน้าแล้วก้าวหนึง
เดี๋ยวมันเกิดมาสามตัวนะครับ
สาวน้อยไม่ช่วยกูไอ้สัตว์อีดอกดีมีเหี้ย
สาวน้อยโคตรสะใจ ตายโคตรสะใจอ่ะดูตายคำนี้
อีดอก ไอ้กระต่ายเวน ดีมมึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้หมด เอาเลยครับพวก
เย้ยไปกลางแล้วลงไปกลางแล้ว
เอาเลยครับพวกฆ่ามัน
เอาเหี้ยวางแล้ววะเหี้ยเสีย
เรียบร้อยจังหวะนี้และติดลบไป
กลางออกตาย
เหี้ยกูไม่เอาแล้วไอ้สัตว์กูจะใส่เวล10ให้ตัวเอง
ว้าเย้ กระต่ายน้อยว่าไง ไม่ reload mag ด้วย โอ้โห จังหวะนี้ยิงพื้นไปเต็มๆและยังคงยิงไฟประตูอีกไม่ อีกนับไม่ถ้วนจริง
ผมปิดเอฟเฟกต์พื้นที่ไว้อะ
เหี้ย
ทำไมกระต่ายยิงไม่โดนวะ
ๆทำไมมึงมีแต่คำหยาบคายเนี่ย
กูจะใส่เวล
เอา
เฮ้ยพี่ไบร์ท
คิวเดมาลบกันดิ
เอฟเฟกต์พื้นที่ไว้นะที่พี่ยิงอยู่อะ
เอาคิวเดสสองตามลบกัน
โอเค เจอคลิปหน้า
เอาคิวเดสสองตามาลบกัน